Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าอีกแล้วนะทุนหลักหมื่นนะผมนะในรอบนี้มาขอวัดใจเลยครับผมนะเปิดแรกครับผมนะขอแดงก่อนแล้วกัน <laughs> ขอจัดแม่งแดงก่อนแล้วกันหนักๆไปเลยครับผมนะขอ10,000เลยแล้วกันอ่ะ จัดไปเต็ม limit ครับผมนะเปิดแรก ไม่น่าจะรอด เพราะว่าตอนนี้มันเดิน roadmap เห็นไหมคี่คู่คี่คู่แล้วมันจะสลับกันอีกทีแถว5กับแถว6อ่ะเปิดมาน้องหมวย3แต้มยังไงต่อเอ่ยยังไงต่อเอ่ยหลังบ้านเอ้าเรียบร้อยปอ9สวยงามเอาบวกมา 9,300 ครับผม <laughs> เอาหมายเลขมาดีว่ะ แล้วคราวนี้เราจะจับประเด็นแถวที่5ตอนนี้แถวที่5มีแดง2น้ำเงิน1เนาะ แดง2น้ำเงิน1ถ้าเกิดสลับมาแบบนี้ผมว่าแม่งแดงต่อแน่ ตอนนี้มา 22,900 โอ้โหกำไรมาเร็วมากครับผมนะ <laughs> อ่ะขอแดงต่อครับผมนะ ค่อยๆไปแล้วกันนะผมนะเต็มที่อ่ะถ้าเกิดว่าเปิด1เปิด2เล่นเราบวกเยอะเปิดต่อไปแม่งเล่นง่ายสบายอ่ะ ถ้าเกิดพลาดก็เรียบร้อย <laughs> หงายท้อง อ่ะมา ตอนนี้ save กำไร 10,000แล้วกันนะผมเนาะเปิดมาน้องหมวยเปิดมาโอ้โหหน้าเก้าสวยงามมากหลังบ้านป๊อกไหมเอ่ยป๊อกไหมเอ่ยเอาเรียบร้อยป๊อกเก้ามาดีครับโอ้โหบวกมาอีก 1,800โหถ้าใส่หลักหมื่นไปก็สวยอะ แต่ว่าไม่ค่อยกล้าไงเสียดายไม่ชมนะ ตอนนี้ก็บวก2ไม้ติดครับผมนะ ต่อไปแถวสุดท้าย น่ากลัวเหมือนกันนะแถวที่6ขอแดงไปต่อแล้วกันนะ ตอนนี้ save อยู่เท่าไหร่วะเนี่ย 22,000 กำไร 10,000 กำไร 9,000 กำไร 9,500 เอารอดไม่รอดครับผมนะเปิดที่3ของเรา เปิบเข้าให้5แต้มว่ะ เฮ้ยมัน5แต้มเราหลังบ้านป๊อก8มาเพื่อน โอ้โหแม่งป๊อก6โอ้โห อุตส่าห์ตามมาเสมออีก ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรผู้ชมนะวันนี้ก็เสมอค่อนข้างเยอะนะ บาคาร่าเสมอเยอะมากเลยผมเลื่อนดูทุกห้องแม่งมีแต่เสมอล้วนๆเลย ตามยากว่ะ เราค่อยๆเล็มไปแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่ามันไม้ไหนมั่นใจก็ขอใส่เต็มแล้วกัน อันนี้เปอร์เซ็นต์หน้ามาว่ะ ขอแดงอีกแล้วกันมา <laughs> ขอแดงอีกมาแล้วกันอ่ะ เพราะว่าตัวเดิมของมันอยู่ต้นเกมเห็นไหมต้นเกมมันจะเสมอแล้วก็ลงอีก2ไม้ เสมอแล้วลงอีก2ไม้นะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ10แต้มอ่ะขอบทั้งคู่เอาไพ่คู่แตกสวย วัดใจกันใบสามใบสามโอ้โห6แต้ม9หน่อยเพื่อน9บ้าอะไรโอ้โหแม่ง3แต้ม โอ้โหเริ่มเอาว่ะแม่งตัดว่ะ แม่งเชื่อถือยากว่ะเห็นไหมล่ะ ต้นเกมมันก็ปกตินะถ้าเกิดว่าโรดแมพมันยังใหม่อยู่คุณผู้ชมนะมันจะชอบเป๊ะมากแต่นี้แสดงว่าไอ้ไพ่คู่กับเสมอนี่แม่งเชื่อถือไม่ได้แค่ตัวเดียวเองว่ามันไม่ยอมตามคุณผู้ชมนะ โอ้โห เหลืออยู่10,000นะผมมา ขอให้ได้ขอให้โดนนะผมนะเปิดต่อไปจะได้เล่นง่าย รอดไม่รอด เอานะแปดสวยเพื่อนมาดิขอบมาขอบไม่มาอีกแล้วว่ะโอ้โหโอ้โห5แต้มอีก โอ้โหรอบที่แล้วแม่ง6แต้มรอบนี้แม่ง5แต้มจั่วแม่งแต้มเสมอ โอ้โหแม่งเอาเรื่องเลยว่ะ แต่ถ้าดูดีๆก็เหมือนขั้นบนไดนะ3 2 1เหมือนไอ้รอบช่วงที่ว่าเราช่วงกลางวันเลยเนาะชมเนาะ ถ้าเกิดว่าเราตามของมันเลยตามสถิติตัวเดิมเห็นไหมต้นเกมคือไอ้ไม้แดงอ่ะ แดงแล้วก็มีไพ่คู่น้ำเงินแล้วก็เสมอคือไอ้ตัวนี้เลยแต่ไอ้ตัวนี้มันคือน้ำเงิน ถ้าเป็นอย่างนั้นมันต้องลงต่ออีกหนึ่งไม้น้ำเงินมันต้องมาต่อคุณผู้ชมนะถ้าเกิดตามมันนะ22,000อ่ะจัดไปครับผม เวลาเราตามมันสวน เวลาเราตามมันสวนเวลาเราสวนแม่งตาม อ่ะลองดูมันจะตามไหม ต้นเกมเห็นไหมที่ว่าตอนนี้เสมอปุ๊บแล้วลง2ไม้แดงลง2ไม้ อันนี้มาไหมดูหน่อยดิ โหจะเข้าเนื้อหรือเปล่าอ้าวโอ้โห9อีกแล้วอ้าวป๊อกแปดสวยเอ้ยเอ้ยเอาแมงป๊อก9โอ้โหว่ะเวลาตามเสือกสวนเวลาสวนแม่งเสือกตามอะไรวะ เริ่มแล้ว แต่มันเป็น step ที่ว่าขั้นบนไดเยีย3 2 1 3 2 1ปุ๊บมันต้องสลับอยู่แล้ว โอ้โหอ่ะสลับตามมันไปครับผมนะ อย่าบอกนะย้ายมาน้ำเงินแม่งออกแดงอุตส่าห์ตามแดงมาหลายไม้แม่งโดนแต่น้ำเงินอะไรวะ อ่ะ โหเข้าเนื้อจนได้เหลือ7,000เปิดแรกก็ดีอยู่แล้วชมนะลองนี้แต่เปิดแรกก็กำไรหน่อๆเลย 9,000 โอ้โหแม่งไม่อยากจะตามเลยว่ะแม่ง7-0แต้ม เสมอโอ้โหรอดไป โอ้โหแม่งมันอ่านยากเต็มที่แล้วผู้ชมเห็นไหมเสมอเรียงกันเลย3ต่อเลยโห แดงเสมอน้ำเงินเสมอแดงเสมอแม่งสลับกันมาเลยว่ะ มันต้องวัดใจแล้วแหละ อ่ะจัดไปครับผมนะ อันนี้คือสวนนะเห็นไหมเวลาเราสวนแม่งตามเวลาเราตามแม่งสวนอันนี้คือเราสวนนะปกตินี่ เสมอนี่ตัดเปลี่ยนนะเสมอนี่มันตัดเปลี่ยนมา2ไม้แล้วเห็นไหมอันนี้คือตัวที่3ตัวที่3เราไหลต่อ บางทีแม่งก็ต้องฉีกบ้างฉีกไปก็ไม่ดีคุณผู้ชมนะ เฮ้ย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  มาดิดีๆหน่อยโอเคป9โอ้โหขอคืน <laughs> เอา 9,500 ครับผมโอเคโอ้โหคิดว่าจะโดน โอ้โหแม่งเริ่มสู้ยากกว่าแบบนี้ผู้ชมนะก็ไม่ไปต่อแล้วกันเนาะเอามันแค่นี้แหละรอยอดขึ้นก่อนนะผมนะ26,000นะผมนะกำไร 13,000 พอนะกำไรเท่าตัวผู้ชมนะก็เอาละก็ค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ